กรรมการ แล้วก็จะมี ลงยาเขียวเหมือนกันนี่แหละครับผม ลงยาเขียวแล้วก็ลงยาแดง แต่ว่าผมไม่ทันยาแดงครับผม ก็เลยได้ยาฟ้ามา ความคมชัดของเหรียญถือว่าสวยมากนะครับ ปีหกสาม รุ่นนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับผมว่า ทีมงานไหนเป็นผู้จัดสร้างนะครับผม ตอนนี้หลวงพ่อพัดเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับผมถ้าใครมีติดมือไว้หรือว่าถือไว้ก็ รอๆก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทางวัด ไม่อนุญาตให้ คนขออนุญาตจัดสร้างนะครับผมต่อไปนี้จะเป็นทางวัดจัดการเองนะครับ เพราะว่า ตอนนี้หลวงพ่อท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ แต่ว่าชื่อยาวหัวผมจำไม่ได้แต่ ถ้ามีรุ่นวัดจัดสร้างจะเป็นเจ้าคุณพัดนะครับผม จะเป็นไม่ใช่อาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้แกะว่าหลวงพ่อพัดจะอาจจะเป็นเจ้าคุณพัดนะครับผม เหมือนที่ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หรือว่าที่ ป๋องสุพรรณพี่ป๋องสุพรรณเขากำลังจะจัดสร้างอยู่ ด้านล่างจะเขียนว่าเจ้าคุณพัด น่าจะเป็นรุ่น เกือบๆก็คือ พอออกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์แล้วน่าจะห่างอีกนานนะครับ เพราะว่า ทางทีมงานตอนนี้ก็คือทางทีมคณะกรรมการวัดเขาไม่ คือไม่มีการอนุญาตเพิ่มเติมแล้วนะครับที่เห็นเห็นปลุกเสกก็น่าจะเป็นที่ อนุญาตค้างไว้นะครับเพราะว่าช่วงโควิด อาจจะปลุกเสกช้า ท่านก็อย่าใจร้อนนะครับผม สำหรับผม ช้าไม่เป็นไรขอให้พิธี วาระหรือว่าพิธีเข้มขลัง เหรียญเจ้าสัวพันล้านหลวงพ่อพัด เหรียญนี้ ใครสนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับ เหรียญนี้ครับใครสนใจทักมาเลยนะครับ ราคาแบ่งปันอนาคตสดใสแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีการอนุญาตจัดสร้างเพิ่มเติมแล้ว ที่เห็นปลุกเสกกันอยู่หรือที่เห็นเหรียญออกกันอยู่ก็มีแต่ ที่ที่อนุญาตค้างไว้ ครับผม เพราะตอนนี้ ทุกอย่างเกี่ยวกับวัตถุมงคลทางคณะกรรมการจะเป็นคนจัดสร้างในวาระเองครับผม ส่วนตัวผมก็ชอบแบบนั้นพิธีเข้มขลัง ยิ่งปลุกเสกนานยิ่งทำนานรายละเอียดยิ่งดีครับ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า เซียนบางกลุ่มที่จัดสร้างเขา เหมือนเขาไม่ดำเนินการครับผมแต่ว่าคุณปองสุพรรณผมยอมรับว่า ถึงจะนานก็จริงให้คนรำคาญคน แต่แต่ว่างานเขาออกมาเนียนครับ ก็คืองานเขา เขาไม่เร่งงาน เพราะว่าจะได้มีเหรียญออกมาดีครับผมถ้าเร่งงานก็เหมือนหลายๆรุ่นลงยาท่วมมั่งอะไรมั่งครับ แบบนี้เป็นต้นสำหรับผม ยิ่งปลุกเสกนานยิ่งหรือว่ายิ่งปลุกเสกหลายวาระผมยิ่งชอบครับ สำหรับตัวผมนะครับเหมือนพระโบราณแหละครับผม พระที่ปลุกเสกในยุคก่อนๆบางรุ่นกว่าจะออกได้กว่าจะปลุกเสกเสร็จ สี่ห้าวาระ บางรุ่นสองปีพระถึงจะออกได้แต่ว่ามีการ แต่ยุคก่อนไม่มีการเก็บตังก่อนเหมือนสมัยนี้ครับสมัยนี้ต้อง เหมือนยืมเงินเรานะครับผมประมาณนั้น เอาตามตรงนะครับผม แต่ว่าลิ้นนี้สวยนะครับสวยมากสวยมาก inbox มาเลยครับผมหรือทักแชทหรือว่า คอมเมนต์มาครับผมใครสนใจ เปิดราคาแบ่งกันแบ่งปันครับ ผมเปิดให้ไม่ถึงพันเอาง่ายๆครับผม อนาคตสดใสแน่นอน กล่องเดิมครับกล่องเดิมซีลเดิม กล่องก็มีให้พร้อมครับผม ไม่ใช่รุ่นไม่ใช่รายการลุ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรายการจอง แยกชุดกรรมการ ครับผมคลิปนี้ผมก็ ฝากกด สับตะไคร้หรือว่า subscribe ครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีเหรียญอะไรใหม่ๆมาจะลงมาให้ดูอีกครับผมขอบคุณครับ